ฝนตกก็ดี พายุก็เข้า น้ำก็ท่วม ชาวเกษตรกร เป็นไงมั่งเนาะ
พี่เต้ย
เอ้าครับ
ของเต็มสต็อกกันเด้อจ้า
ครับ
ช่วงนี้เป็นตะขายดีเนาะ
ขายดีอยู่เด้ บุญมาฟาสโก
อืม
บุญมามิกฟอส ซุปเปอร์ชัวร์ ปรับสภาพดินเด้ ใช้ดีครับ
นี่แหละค่ะสินค้าบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้ พี่เต้ยคันคล้องเบิดบ่ต้องเกรงใจจำปีเด้อโทรหากริ๊งเดี๋ยวจำปีมาส่งถึงที่ได้จ้า
โอเคจ้า
ขอบคุณพี่เต้ยหลายๆค่ะกลับก่อนเด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะครับผม
เมาแล้วหัวใจ คะนองเรียกว่าสิงยาดองของไม่มีวันหยุด สั่งมากันอุตลุด เมาแล้วก็พูด
โอ้
เรื่องรวยเงิน
มื้อนี้ผู้สาวตัวอยู่นี่ ละ
เรา
เอาฟาดโคให้อ้ายเนี่ยโอ้ พ่อเนี่ย
ค่ะพ่อ เอาฟัดก็อย่างเดียวเหรอคะ
เอาไอ้ บุญมามีพอน้ำ
ใส่ถุงไหมคะพ่อ
นี่ใส่แล้วเนาะ อ้ายยัง บ่มั่นใจเจ้าของโอ้ พ่อบ่ค่อยมั่นใจเจ้าของว่ะ นี่มันผู้จบผู้งามเนาะ
เฮ็ดหยังอยู่โดนแท้เดี๋ยวนี้
ไหว ก็ธรรมดาเนาะคนโสดถึง ซื้อของเนาะ
ซ้ำซื้อบุญมามีกอดกับฟาดโกนี่ไปซื้อยังโดนแท้
มันบ่โดนย้อนซื้อ ผู้สาวนั่งขายอยู่หั่น โธ่
นั่นตัว
เป็นแต่หยอกแท้
นั่นตัวหัวมันออกเลยเห็นบ่หั่นยามพ่อเขาอยู่หั่น ซื้อปุ๊บหนีปั๊บยามลูกสาวเขาอยู่หั่น ต่อเอาร้องเอา ปานซื้อรถใครตัวปัญหาคนค้ำหั่น
เว้าพวกบ้านเว้าให้ลูกจ้างเนาะสั่งไปกาแฟหั่นน่ะ
ยังจะสั่งก่อนรถ
ว้าย กาแฟดำแล้วข่อย
สั่งเองเถอะแม่
เอสเปรสโซ่
ของผมเอ็ดเป็ดเย็น
ของข่อยฮ้อนแล้ว
คนมันต่างกัน ของมันต้องเอ็ดเป็ด
เอ้า เอ็ดเป็ดข่อยมันคือน้อยแท้ เอ็ดเป็ดเจ้ามันคือใหญ่
นี่ล่ะเขาเอิ้นน่ะโงเ่เฮงมันบอก ดวงมันมี ยามสั่งนี่เขาเจ้ารู้เองว่าของไผขนาดใด
โอ้ย
เจ้าสั่งไว้ไหนเอา
โอ้ยก็สั่งเอ็ดเป็ดฮ้อนล้วนแล้วเนาะ
โอ้ยของผมไปเอ็ดเป็ดผมบอกสิเลยมันชัดเจนกว่า
โอ้ยโหดเนาะเจ้า
ตอนนี้มันตามขนาดตามขนาดอีหลี เสียงเจ้าขนาดมันบอก
โอ้ย
เอาเจ้าซื้อมาหลายเถอะไปเฮ็ดหยังนี่
ก็สิไปใส่มันข่อยแล้วนี่ บุญมา
มีฟอร์ด
มึกฟอดแล้วก็ฟาดโกนี่ ไปใส่ต้นมันลำมันข่อยพี่
ซ้ำนั่น
เอาสิมันซ้ำไหนใส่ลำมัน
โอ้ยก็ท่อขาแข้งกูแล้วเนาะ
โอ้ยก็ว่าต้นเผาเลยมันใหญ่บ้านน่ะ
โอ้ยผมปลูกสมัยนั้นน่ะ สองก่อ เต็มรถกระบะ
อืม
จนว่านั่งบ่ได้ก็ยังว่า
โอ้ยเนาะ
จะปลูกจังไรปีนี้
โอ้ยมีมันอยู่หั่น4-5ไร่ว่าสิเอาจักรถ10ล้อนี่มันสิได้บ่
ส้นแก้ววะ ว่าหน่อยๆบ่อยากส้นเหมือนได้ดอกว่า
โอ้ย
ของเขาต้องรุ่นใหญ่
มันบ่แม่นเอ็ดเป็ดแล้วนี่
ดิปีโซ รสหวานกินง่ายเข้มข้น
คือเก่า ไปซะเบิดเหรอ
ไปกันไปตัว
โอ้ย จะเงินแหม
เอาเอิ้นได้ไหม
ลาเก็บเงินแหน่ ใช่ล่ะ
โอ้ยแม่นบ่ยมากมีส่งนะเจ้าเนาะ
เอา มาดจังได๋เลย
กินกาแฟกินบ้านว่ากินฟรีอยู่วัดเอิ้นเก็บตังค์ซั่น
เอา
น้อง
โอ้ย
เก็บตังค์
จักบาท
เนาะ น้อง เท่าไหร่อ่ะ
ตามขนาดเลยค่ะ
สิเอาอีก
50 52 เหรียญ5 57 58
โอ้ย มาเป็นตาเปียงวีวันเหือบแท้น้อบาดนี้
ของแท้ ของแท้แท้วะ <laughs>